ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Slam Dunk เหมือนเดิมนะครับ ก็พอดีวันนี้ ก็คือตอนนี้ก็ตีว่าเป็นวันที่สองนะครับ ก็ คือกิจกรรมฟูจิมะมันจะหมด วันที่เท่าไหร่นะ วงล้อนะครับ มันเหลืออีกหนึ่งวันก็สิบสองชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยจะมาปั้นนะครับ คิดว่าจะเก็บตัวไว้ก่อน คือยังไม่สามารถ ปั้นได้หมดทีเดียวครับ
I don't want to lose again.
คือผมว่าตัวฟูจิมะมันเป็นตัวที่แบบสมดุลนะครับ ก็คือมันชุดกลาง ชุดกลาง เก้าสิบแปด สามแต้ม เก้าสิบสอง layup ก็ เก้าสิบ คือมันเป็นตัว stat stat โกง นะครับ
I don't want to lose.
เซิร์ฟจีนเขาก็ เห็นในทัวร์นาเมนต์บางทีก็ถ้าไม่เอาพวกร่างสองมาหมดก็ยังมีฟูจิมะอยู่นะครับ คือมันเป็นตัวที่น่าปั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยครับ ก็อย่างแรกผมเอา รุ่นอัปเกรดก่อนครับ นี่ โอเค มา เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ อืม คือตอนนั้นมันมีรถนะครับ แต่มันรถ ช่วงนั้นยังไม่ได้เติม รถมันหมดยัง อ่า หมดแล้ว ก็มาดูซื้อบัตรนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามีบัตรอะไรไหม บัตรลดราคาอะไรไหม <coughs> ดูว่าบัตรมีลดราคาไหมนะครับ อืม ไม่น่ามีแล้วนะ โอเคครับมา ก็จัดก่อนนะครับ สัก สามสิบใบก่อนมา หกร้อยปอง มาดูกันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง ซุปไป <laughs> สุ่มไปสิบครั้งแรกก่อนเลยครับไป ดีสุดคือสามนะ ไปอีกสิบครั้งครับ เอาโหยเข้าสิบได้ไหม จัดไป ไม่มีสิบเลย ได้เท่าไหร่ โหเพิ่งได้เจ็ดเจ็ด มา ซื้อครั้งละสิบแล้วกันนะครับ จัดไป ป๊าบ เออ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็คงมาอีกทีนึงครับ เพราะว่า เราจะเอาคืนกำไรด้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวเจอกันตอนช่วงบ่ายนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันต่อเลยนะครับ อืม ผมซื้อมาสัก สี่สิบเลยไหม อ่ะ ซื้อมาสี่สิบเลยนะครับ อ่ะ คืนกำไร ไปก่อน คืนกำไรค่อยกดอัพครับ คือครับ ขอเพชรหน่อยได้ไหม เฮ้ย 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 โอ้โห เกินไป ข้อเพชรให้ข้อมูลตัวละครเนี้ย ไม่ได้เลย โอ้โห แล้วก็จะได้ คือประเด็นซื้อมาเยอะไงก็ต้องซุ่มให้หมด โอ้ อันนี้อีกร้อยยี่สิบถึง มา ข้อเพชร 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 เฮ้ย ข้อเพชร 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 เฮ้ย มาครั้งสุดท้ายนะครับ จัดไป โอ้โห เจ็ดสิบหกอ่ะ โอ้โห ประเด็น คือผมก็ต้องเลือกอะ ฟูจิมะไปครับ ข้อแคบไว้ละโหนานๆที ไป รับเลย ก็รับเลยละกัน ฟูจิมะเคนจิ ไปครับ มาแคปไปเรื่อยๆ อ่ะ แล้วผมก็มีแนวโน้มว่า คือ ตอนนี้ผม อยากจะเอาอีกนะครับ ก็คือ เอาเป็นชุดนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นชุด เอ่อ ตรงนี้นะครับ กาชา ก็ผมคำนวณไว้มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะ ถ้าคำนวณไม่ผิดพลาดเลยนะ เอาซื้อมาก่อนนะครับ หกร้อยปองครึ่งทาง จัดไปครับ มา สุ่มทีละห้าเลยแล้วกันครับ มาผมจะข้ามอันนี้ไปนะครับผมจะข้าม แอนิเมชันไปนะครับเพื่อความเร็ว ไปต่อครับ เหมือนจะต้องล้างตู้ปะเนี่ย ไม่น่าเหลือนะ <coughs> โหได้ได้ฟูจิมะเคนจิโหแต่คือซื้อมาเยอะไปแล้วอะคือตอนนั้นซื้อแบบซื้อตุนมาเยอะแล้วอะ ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ โอ้โห ไม่ล้างตู้ได้ไหม ไม่ล้างตู้ได้ไหม เอาไง ไม่ล้างตู้ได้ไหมล่ะนี่ไงล่ะ ก็ไปซื้อเพิ่มอีกก่อนนะครับ ซื้ออีกสัก ยี่สิบครั้ง น่าจะพออยู่นะครับ ถ้าไม่พอค่อยซื้อใหม่นะครับถ้าดวงสวยต้องล้างตู้นะครับ นี่ไงล่ะล้างตู้ไปดี เรียกได้ก็ไม่อยากล้างตู้นะครับ เปลืองตังค์โดยใช้เหตุ โชคชะตาไม่เข้าใจ มา ก็ไปให้สุดนะครับ แป๊บนึงแล้วกันนะครับเอ้ยได้แล้ว โอเค ไม่ต้องล้างตู้นะครับ อ่ะก็ไปที่เหลือ โหวันนี้เหลือตลอดเลยเว้ย พอจะได้ ไม่ได้ของดีทีเดียว โอเค ก็ ผม ดูก่อนนะว่าอัพฟูจิมะเป็น S ได้หรือเปล่า มันจะยังไม่ได้นะครับ อ่ะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ พอดีพ่อโทรมานะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะปั้นฟูจิมะยาวๆแล้ว แต่กว่าจะปั้นได้ก็โอ้โหคือถ้าผมไม่เติมก็โหเดือนหนึ่งยังไม่ผมคำนวณคำนวณเอาไว้แล้วเดือนหนึ่งอ่ะ ยังปั้นไม่เต็มเลยครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับ